ผู้ป่วยโรคมะเร็งซึ่งอยู่ระหว่างการรักษาด้วยคีโม และก็ฉายแสง ในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากระบบย่อยของผู้ป่วยจะอ่อนแอ ดังนั้นเราควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มัน ก็คือมีไขมันมาก หรือว่ารสจัด เช่นรสเผ็ด รสร้อนของทอดของปิ้งนะคะ น้ำมันต่างๆนะคะ ไม่ควรที่จะให้ผู้ป่วยรับประทานนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการไปกระตุ้นระบบย่อยทำให้เกิดท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ อาหารไม่ย่อยจะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดบริเวณท้องของผู้ป่วยได้ ถ้าเกิดมีอาการถ่ายเหลวถ่ายท้อง ยิ่งต้องระวังนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารรสเย็น ซึ่งจะทำให้เกิดลมเกิดแก๊สในท้องขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องดูนะปรับสมดุลตามสภาวะของร่างกายผู้ป่วยด้วยในการทานอาหารแต่ละมื้อก็ควรสนใจเป็นอาหารที่ร้อนอุ่นนะคะ หมายถึงว่าอย่าทิ้งไว้ให้เย็น ไม่ควรจะทานอาหารเย็นหรือว่าอาหารที่แช่ในตู้เย็น อาหารที่ค้างคืน ควรทานอาหารที่สดๆใหม่ๆจะดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นผลดีต่อการฟื้นสุขภาพของผู้ป่วย ถ้ามีคำถามก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะหมอก็จะหาโอกาสมาตอบ